สวัสดีครับ มาพบกับกบอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง Car Toyota By กบเพจ Facebook Toyota ป้ายแดงโปรโมชั่นโดนใจ เจ้า C-hr เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาถูกลงกว่าเดิม สองหมื่น มีอะไรยังไงบ้างไปดูกันเลยครับก็ตรงนี้ผมให้เพื่อนๆนะครับดูวิดีโอเบื้องต้นไปก่อนนะครับ แต่ว่าตรงท้ายคลิปอะครับผมทำแยกไว้เพื่อนๆดูนะครับว่ามีอะไรที่เปลี่ยนไปนะครับ มีอะไรที่เพิ่มเติมนะครับ แต่โดยรวมๆแล้วนะครับ ตามที่เพื่อนๆได้เห็นตรงวิดีโอตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัวหลังคานะครับที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ เพิ่มขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็หน้าจอ Apple CarPlay ที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิม แล้วก็ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งไปเราลองไปดูกันเลยครับ ทีนี้นะครับพูดถึงนะครับตัวสีรถนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆค่อยๆดูตามผมไปนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆดูนะครับตามตัวนี้นะครับก็คือสีน้ำเงินเป็นสีใหม่นะครับ จะมาด้วยกับหลังคานะครับ สีเงินนะครับ สีดำนะครับ ก็จะมาด้วยหลังคาสีเงินนะครับ ส่วนสีแดงนะครับ ก็จะมาด้วยหลังคาสีดำนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ ก็จะเป็นหลังคาสีดำนะครับ แล้วก็สีขาวมุกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลังคาสีดำแต่ส่วนสีขาวมุกนะครับ ก็จะเพิ่มอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับแล้วก็ราคานะครับปรับถูกลงกว่าเดิมครับไปอีก สองหมื่น นะครับ ตอนนี้นะครับเจ้า C-hr นะครับจะเหลือแค่รุ่นเดียวนะครับ ก็คือรุ่น Hybrid นะครับ Premium Safety นะครับ ส่วนที่เพิ่มอะไรมาบ้างนะครับ ก็คือตัว Toyota Safety Sense นะครับ แล้วก็ตัววิทยุหน้าจอสัมผัสนะครับ ยกระดับเพิ่มเติมนะครับ ให้เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับมีระบบนะครับที่ว่าขับดีนะครับลดให้ด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ยครับเป็นภายในนะครับยังคงดีไซน์เหมือนเดิมนะครับ ส่วนช่องผมเหมือนเดิมครับทำมานะครับเพื่อให้เพื่อนๆนะครับได้รู้ข้อมูลข่าวสารส่วนจะซื้อที่ไหนนะครับ ตรงนี้ผมไม่ซีเรียสเลยนะครับ ผมยินดีให้คำแนะนำและให้คำปรึกษานะครับ ส่วนเดี๋ยวถ้ารถมาจริงที่โชว์รูมนะครับ ผมจะมารีวิวแบบชัดเจนให้เพื่อนๆดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังไงนะครับ ผมฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งช่อง Car Toyota By กบเพจ Facebook Toyota ป้ายแดง โปรโมชั่นโดนใจผมด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ